ฮนาดูเซตสวัสดีครับแป้ครับ
สวัสดีครับ
บัมครับ
เจมส์ครับ
โอ้โห
อืม
วันนี้มี special guest
ครับ
อ่ะแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ เจมส์ครับผม
อ่านกร
กรครับผม
ถ่ายไปแล้วเหมือนกันหลายคลิปอ่า
ใช่ครับผม
เพราะว่าวันนี้จริงๆอ่ะมาเอาไว้นี่รางวัล
ใช่ใช่ครับ
Giveaway ศูนย์สอง
นี่จากแฟนคลับจะเป็นทีมงานแล้วนะเนี่ย
<laughs> เริ่มอัปเกรด
เริ่ม
อัพตำแหน่งเขาเรียกอะไรแบบว่าโปรโมชั่น
ครับผม
โปรโมท
คือไหนๆมาแล้ว
ครับผม
เราใช้งานแบบว่าคุ้มสุดขีด
ให้สุด
อ่า
เลย คุณเจมส์พูดถึงช่องคุณเจมส์หน่อย
ได้ครับผมก็ตอนนี้ผมทำช่อง Channel YouTube ของตัวเองนะครับผม ชื่อช่อง
อ่า
เอ็ม โฟร์ พี เจ Official ครับผม
M ตัว M
ใช่ครับ ตัว M
เลขสี่
เลขสี่ตัว P แล้วก็ตัว J ครับผม
แล้วก็ Official อ่า
ครับผม เพราะว่าช่องนี้จริงๆเนี่ยเป็นช่องเหมือนสนองนิดผมครับ เพราะว่าผมกับเพื่อนเนี่ยทำเพลงด้วยกัน
อ่า คือทำช่องมาเนี่ย คล้ายๆเรา
ใช่ครับผม
ครับ
คือชอบ
ชอบชอบใช่
แล้วก็แบบว่าอยากมีแบบว่าเป็นเหมือนแบบช่องทางอ่ะไว้เก็บงานเรา
ผล
ใช่ใช่ครับ
เออเออ
งาน
ไว้แบบ
เออเออ
ผลงานของเรา
ผลงานของเราใช่
ผลงานของเราเป็นเหมือนเป็น portfolio เออ
ครับ
อย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็โฆษณาได้เต็มที่เลยใช่ไหมครับ
เต็มที่เลย
<laughs> ก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีค่ายอะไรเงี้ยเป็นบอยแบนด์กับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วทีนี้แบบอยากจะทำกันสองคนบ้างอยากมีเพลงแบบส่วนตัวเพราะว่าเวลาเราอยู่ค่ายหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องทำเพลงตามค่ายใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับ
ครับแต่ตอนนี้เราแบบเราช่องเนี้ยเราเลยแบบอยากทำไว้เพื่อตอบโจทย์ตัวเองตอบ
ใช่ อิสระ อิสระ
อืม
สนองนี้ตัวเองใช่ใช่ครับเต็มที่เต็มที่
เสรีเต็มที่ไม่ต้องมีกรอบ ไม่ต้องมีคนมาครอบเราอ่า
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ก็เลยตอนนี้ก็จริงๆเปิดไว้ตั้งนานแล้วนะครับเปิดไว้สามตอนนี้แต่ง
อืมอืม
mixtape ไปสามเพลงแล้วครับ
I'm gonna do everything with you ชาชา Don't fucking care ไปสิ เรื่องในอดีตก็ปล่อยมันเป็นผ่านไปเดตอนนี้มีแค่เธอคนเดียวก็พอแล้วนี่ที่หายไปแค่มาเมาวิบัญชีเบ๊จะไม่ต้องไปแคร์พวก my ex girl you are my best.
ผมครับผมแล้วก็มีคลิปเต้นที่ผมเป็นคน
อืมอืม
choreograph หรือคิดท่าเต้นเองครับผมใช่
เออ เออเออเออ
Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain.
ครับผม
อันนี้หมวดหมู่เดียวกับที่เราเคยให้คะแนนหนัง
ครับ
ใช่ใช่ครับ choreograph ใช่ครับผม
choreography เออแต่ในมุมเนี้ยคือหมายถึงว่าออกแบบท่าเต้น
ท่าเต้นใช่ครับ
ครับ
อ่าคิดท่าเต้นเองดีไซน์ท่าเต้น
ผม ใช่ครับผม
แล้วพวก mixtape เนี่ยก็เป็นแต่งแรปเอง
ครับ
แต่งเนื้อเองใช่ครับผม
เขียนเนื้อเอง เมโลดงเมโลดี้คิดเองหมดเอออันนี้เพื่อนคือคุณแมน
เมโลดี้เองใช่ครับผม แม่กับผมครับแม่กับผมช่วยกันคิด
เออคุณแมนคุณเจคุณแมนสวัสดีอ่ากด
ครับผม
sub ให้ช่องเราด้วย
กูมาโฆษณาอย่างท่อนนี้นะต้องทำงานบ้างนะกูทำงานแล้วนะ
อันนี้แบบโปรโมทเต็มที่
ครับผม
ใครที่แบบว่าเป็น subscriber ช่องเราอาจจะสนใจ
ครับผม
ชอบเพลง อันนี้แบบเรียกว่าผมเรียกว่า T-pop แล้วกัน
ครับ
ครับผม
อ่าเหมือนแบบ Thailand Pop
ครับ
ครับผม
แต่มีกลิ่นอายของ Hip Hop
อาร์ แอนด์บี
อืม
อาร์ แอนด์บี
แล้วก็ป๊อปใช่ครับ
ผสมเออใครที่แบบชอบเรื่องเต้น ชอบเรื่องแรปเฮ้ยลองแวะไปดูช่อง
ได้ครับเฮ้ย
ถูกใจกด sub เลยเออ
ล่าสุด ล่าสุดเพิ่งทำเพลง cover ของซอยแบดไปซอยแบดนี่เป็นวงดังวงหนึ่งของไทยครับผม
เออ ของของไทยอ่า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 
ชื่อเพลงว่าเรื่องเมื่อคืนครับผม
อ่า
ก็แมนก็ทำ beat ใหม่เลยแค่เอาเมโลดี้เข้ามาแล้วผมก็แต่งแรปของผมเองอะไรอย่างงี้
อืมอืม เออเขียนเองหมดทำ
อืม
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็เพิ่งปล่อยไปได้สัปดาห์เดียวเองตอนนี้ก็พันต้นๆละ
ใหม่หมดอ่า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  อ่าอ่า นี่เห็นไหมวิววิ่งกว่าช่องเราอีก
ครับผม <laughs> มาขิงมาขิง
เฮ้ยช่องเราคนดูช่องเราอย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้ครับอืม
สู้เออ
มาปั่นของผมด้วยนะครับผม
เราแวะไปนี่ด้วยเออ
แล้วก็เร็วๆนี้ผมเนื่องจากว่าผมทำ mixtape กับ cover เยอะละอะไรเงี้ยก็เลยจะทำเพลงของตัวเองเลย
อืม คืออันเนี้ยสร้างใหม่
อืม ครับ
ใช่ครับผม
ทั้งหมดเลย
ใช่
อืม
อ่าอ่า
ครับผม ก็เป็นเพลงที่แมนทำ beat เอาไว้แล้วผมก็ช่วยกันแต่งเนื้อแต่งเมโลดี้แต่งแรปอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงของตัวเองที่แบบกล้าพูดได้เต็มปากว่าเอ้ยนี่คือเพลงเรา
อ่า เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ใช่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำเองทั้งหมด
ลิขสิทธิ์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออใช่อันนี้เร็วๆนี้
ครับผมครับผม เร็วๆนี้ครับห้าเพลงครับผม
นี่เป็นแบบมินิอัลบั้มเลยอ่า
อ่า
ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยวพอห้าเพลงนี้อาจจะปล่อยครบหรือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเรียกมาอีกอ่าเอากลับมาพูดคุยกัน
ครับผม
มารีวิวเพลงกัน
สัมภาษณ์กันอาจจะอยู่ในช่องอันนี้นะ เคป็อป
อ่
ครับ
เออเพราะมันเป็นโทนเกี่ยวกับเพลง
าโทนเพลง
เพลง
ครับผม
paebump เคป๊อปกด sub เสร็จไปกดไอ้นี่ต่อ เอ็ม โฟร์ พีเจ
พี เจ
อืม
Official
Official
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมวางทุกลิงก์ไว้ให้ใน description
ครับ
ไว้ให้ในปักหมุด
ครับ
ครับผม
คอมเมนต์เออมีครบเลยทั้งของเราทั้งของคุณเจมส์เลยใครสนใจเนี่ยแวะไปกด
ครับผม
sub ไว้ได้เลยเออวันนี้อ่ะใกล้เคียง
ครับผม
เรื่องเพลง
อ่า
อืม
เป็นเพลงประกอบหนัง
ครับ
ครับผม
เอ็ม วี ประกอบภาพยนตร์
อืมอืม
อ่า
อ่า แอนิเมชัน
อืม
Disney เฮ้ย
ครับ
เห็นเขารีวิวว่าเรื่องนี้คือสิบสิบ
น่าสนใจมาก
อื
ใช่ใช่
ม
คือวัฒนธรรมของเรื่องนี้
ครับผม
มันเกี่ยวกับ Southeast Asian
อ่าบ้านเรา
บ้านเรา
ครับ
เอเชีย
ใช่ผม
ตะวันออกเฉียงใต้
อืม
เป็นประเทศสมมุติแต่ว่ารวมหลายวัฒนธรรมเลย
ครับผม อ่
อืม
มี character ในเรื่องอ่ะชื่อตุ๊กตุ๊กด้วย
า ชื่อไทยมากเลยนะ
อืม
ไทยแบบไทยสุดขีด
ชื่อไทยมาก
ครับ
ใช่ใช่
มังกรเนี่ยเท่าที่เห็นในโปสเตอร์เท่าที่เห็นใน trailer เนี่ยคล้ายๆพญานาคนะเออ
เออเจ้ายาว
อืม
อันนี้เราตีความกันเองนะเออ
ครับผมครับผมอาจ
อาจจะผิดอาจจะผิด
เออ
คล้ายๆพญานาคแล้วก็เหมือนเป็นแบบหนังแอนิเมชันของ Disney อ่ะเรื่องแรกที่มาแบบเป็นเจ้าหญิงอ่ะทิ้งโซนนี้
อ๋อเป็นโซน
อืมอืมอืม
ผมเมื่อก่อนก็จะแบบมีโทน
ยุโรป
ยุโรป
อเมริกาคือ่เป็นเหมือนเอาพูดง่ายๆฝรั่ง
ใช ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
ถ้าจีนเนี่ยมีมู่หลาน
มู่หลาน
เต็มที่ก็มูหลาน
มู่หลานนี่เป็นเจ้าหญิงปะไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมไม่เชิง
ไม่เชิงแต่ก็เป็นนางเอก
เป็นนางเอก
ครับ
เออแต่ก็เป็นจีนไงเขาก็เป็นอีกเอเชียหนึ่งคือไม่ใช่โซนบ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับผม
อันเนี้ยเรื่องเนี้ยเต็มเต็มเลย
อืม
ครับผม
เนื้อเนื้อเน้นเน้นเฮ้ยน่าดูมากเรายังไม่ได้ดูเออ
เพราะงั้นมัน น่าจะตอบโจทย์คนแถวคนที่แบบว่าคนเขาอาศัยอยู่โทนๆเนี้ย
ใช่ ถูกต้องเลยหลายประเทศเลยเออนักแสดงเนี่ยจะมีแบบโอ้โหเยอะแยะเลยเวียดนามมาเลเซีย
ใช่ครับผม ใช่
อืม
เกาหลีที่มาให้เสียงพากย์โอ้
อ่าครับผม
ครับ
โหแบบรวมเลยนานาชาติเลยคือแบบเฮ้ยเจ๋งแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้เราพูดเลยว่าช่องเรารีวิว
อืม
อ่า มีรีวิวเรื่องนี้แน่นอน
อ่า
ครับ
แต่วันนี้ reaction เอ็ม วี ก่อน
เอ็ม วี
คือถึงเป็นชายฉกรรจ์เนี่ย
จาก เออ
ก็ดูอ่ะดูนะ
ดูได้ สายแบ๊วเราก็ทำครูเอล่าไปแล้ว
เรา เราเอาหมดอ่า
นี่มัน Disney เรื่อง Raya and the Last Dragon
ครับ
ชื่อนางเอกเราก็ไม่รู้จะออกเสียงไงนะ เพราะยังไม่ได้ดู
อ่าใช่ครับ
ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกกันยังไง ไม่รู้ละยา
อืม
ลายะ ลายา
อ๋อมันอ่านได้หลายแบบเนาะ
อืมอืมอืม
ระยะ เราไม่มั่นใจเออ
อ่านได้หลายอ่านได้หลายแบบแต่ระยะอันนี้ไม่น่าใช่ระยะนี้ไม่น่าใช่
ตรงนี้ ระ
มีแต่ช่วงนี้แหละที่ต้องเว้นระยะ
ระยะใกล้ ระยะไกลเออ
ระยะไกล
อันนี้ไม่มั่นใจ ใครที่รู้พิมพ์ข้อมูลมาบอกหน่อย
ครับผม
เดี๋ยว หรือเดี๋ยวเราดูแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราก็รู้ละ
เดี๋ยวจะ
เขาเรียกกันยังไงเพราะเราก็ต้องได้ยินเสียงเขา
มาพูดเรียกกันใหม่
ใช่ใช่
เรียกเออ
ได้ครับ
ใช่ใช่
อันเนี้ยเป็นมิวสิกวิดีโอ
อืม
ครับผม
Lead the Way อ่า
อืม
อันนี้ชื่อเพลงเขา Lead the Way ร้องโดย
ครับผม
Jhené Aiko โอ้โหชื่อ
โอ้โห
ชื่อเท่มาก
ใช่
อืม
ชื่อมันมีแบบตัว accent นะ คือหมายถึงของฝรั่งเศส
ครับ
ผมได้เดาว่าน่าจะเป็นเชื้อสายฝรั่งเศสแต่ในข้อมูลเนี่ยเป็นคนอเมริกันนะอ่าอ่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับผม
อืม
ดังเหมือนกัน
ดังครับ feat นักร้องหลายคนเลย
มี feat มีใครบ้าง
โอมาริออน
เออ โอมาริออนนี่ก็ดังอาร์
ครับผมคริสบาว
แอนด์บี คริสบราวน์นี่ดังมาก
คริสบาวนี่ดัง
อืม
ดังสุดขีด
มาก เดรกเงี้ย
โอ้เดรก
โอ้โห
ใช่เดรกนี่คือ
เดรกนี่รุ่นรุ่นนี้
โอ้โห
เดรกนี่รุ่นรุ่นหลังเออเออ
รุ่นใหญ่เขาคือรุ่นใหญ่ของวงการเพลง
ดังสุดขีดคือเจเน่ไอโกะที่
สากล
ครับ
ร้องเพลงเนี้ย
อืม
ไป featuring มาหมดแล้ว
ครับผม
อืม
โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดา
แสดงว่า
ระดับดีกรีนี่คือแบบไม่ไม่ไม่ธรรมดา
แล้ว ที่ที่ที่รู้มานี่เขาเป็นนักแต่งเพลงด้วยนะ
ของตัวเองเลยอ่ามีช่องของตัวเองด้วยเป็นศิลปิน
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผม
artist เลย เราอาจจะไม่คุ้นชื่อแต่จริงๆอะดัง
ใช่ครับผม ช่องนี้นี่คือโฆษณาให้
ครับ
เต็มที่เออ
เขาเรียบเลย
เต็มที่
อวยครับ
มีชื่อเพลงซาติว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด
เต็มที่
ใช่ใช่ครับ
ชื่อเพลงมันจะแบบแปลกๆหน่อยแต่อัน
ใช่ใช่
อืม
เนี้ยเป็นซิงเกิลของคุณ Jhené Aiko เลย
ครับผม
โหยอดวิวเยอะ
ครับผมหลายร้อยล้าน
หลายแบบหลายร้อยล้านเออโหดโหดอยู่
ครับ
สองร้อย up มั้งที่ผมจำได้สองร้อย up
เออ ใช่ใช่ วันเนี้ยเรามา reaction เอ็ม วี Lead the Way ร้องโดย Jhené Aiko คนนี้เลย
ครับ อืม
หนังแอนิเมชันล่าสุด สุดขีดใหม่แบบใหม่
ครับ
ไม่เอี่ยมไม่เอี่ยม
กิ๊กกิ๊กเลยลิ ละยะ <laughs> กับมังกรตัว
เสียหมดเลย
ตัวสุดท้าย
ชื่อเขา
ต้องตั้งชื่อ
อ๋อเหมือนวิเชียรปะ
ต้องตั้งชื่อให้ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
ต้องมี
ใช่
ระยะกับมังกือ
ตัว
ตัวสุดท้ายอ่า
เออ
reaction ก่อนเลย เดี๋ยวเมาส์กันอีกหลังหลัง react เนื้อหาคอนเทนต์ช่วงถัดไปติดลิขสิทธิ์ของ Disney ครับ เราจำเป็นที่จะต้องตัดส่วนนี้ออก ต้องขออภัยไว้ด้วยครับ ระยะและมังกือ
มันคือตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย เหมือนพญานาคจริง
ใช่ใช่ครับ
ตรงฟอนต์น่ะยังเหมือนเลยอ่าเฮ้ยเจ๋ง
ผม
เฮ้ยเพลงนี้แบบว่า สองพันยี่สิบเอ็ด Disney Enterprises โอเค โอ้เมื่อกี้แบบพักเหนื่อยก่อน หอบก่อน คือต้องพูดอย่างงี้ เพลงมันโดน
ครับ
ใช่ใช่
เพลงมัน
กรุ๊ปเพลงมันดี
groove เพลงมันดีมากคือแบบ
คือหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเพลงช้าไม่ออกไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบคือจริงๆจังหวะมันก็ไม่ได้ช้ามาก
ใช่ คือ groove มันแบบ
ใช่ groove เพลงมันดีมาก
มันได้เลยอ่ะ
เมโลดี้ก็ดี
คือฟังแล้วแบบ เฮ้ย control ร่างกายไม่ได้แล้วเว้ยคือแบบว่า
อ่า
ขอลุกขึ้นหน่อย เพราะจริงๆเราชอบเต้น
ใช่ใช่
ครับ
สายเต้นอยู่แล้วใครใครกดดูช่องคุณเจมส์เนี่ยเดี๋ยวรู้
ครับ
เพราะเนี่ย choreographer
<laughs> ใช่ครับผม
อืม
ท่าเต้นอยู่แล้วผมก็ชอบเต้นชอบมาตั้งนานมากคือผมเต้นมาเกินครึ่งครึ่งชีวิตแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับเนี่ย
ครับผม
คืออยู่กับเกี่ยวกับการเต้นอ่ะเกินครึ่งชีวิตแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพอเพลงมันโดนนะ โอ้โหมันแบบ
มันแบบ
โอ้โหมันมาเองเลยมันแบบ ขอลุกหน่อยว่าคือแบบ
อ่า แต่เอาจริงๆนี่ผมอยากบอกนะว่าพี่เป้พี่บัมนี่เป็นครูรุ่นแรกผมผมพูดจริง
<laughs>
เอาจริงๆนี่ครูรุ่นแรกผมนะ
ถึง
บางบางทีผมอาจจะหลุดแบบครูเป้
ครูเป้ครูบัม
เพราะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยชอบเรียกสลับเดี๋ยวก็เรียกครูบ้างเรียกพี่บ้างเพราะว่าแบบเนี่ยรุ่นแรก
เออ เออ ใครใครที่ดูคลิปหนึ่งอ่ะ
ครับ
จะได้ยินเรียกบ่อย
<laughs> อ่าใช่ใช่
ครูเป้ ครูเป้
เป้ครู บัมพี่บัมพี่เป้อะไรอย่างเงี้ยจะเรียกสลับ
อาจจะงง สอนอะไรกันวะ เออเกี่ยวกับเต้น
ใช่
ครับ
เออคือผมมาชอบชอบสายเต้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพลงนี้ฟังแล้วแบบ โอ้แม่งได้เว้ย คือ groove มันแบบมันส่งมาก เออแล้วเมื่อกี้พูดถึงมังกร
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คุณเจมส์ทักมาเออประเด็นน่าสนใจ มันมังกรเนี่ยมันมีหลายประเภท
ใช่
ครับ
มันมันมีแบบฝั่ง
มีปีก
ฝั่งยุโรป
ใช่ใช่
ก็จะเป็นคล้ายๆพวกเรียกว่า wyvern
มีปีกใช่
ไว
wyvern เออ
ใช่
ไวเวิร์นอ่า
เป็นเหมือนแบบ เป็นแบบสี่มันเป็นเหมือนเหมือนยืนอย่างเงี้ยสี่ขา
มีสี่ขา อ่า
อืม
เออแล้วเป็นปีกออกไป
มีปีกซึ่งไอ้จริงๆมันมีเป็นทำเป็นหนังเลยนะทำเป็น
อ่า
ใช่
แอนิเมชันเหมือนกันนะ
หลายเรื่องเยอะ
เรื่องแบบอะไรนะ How to Train อ่า
How to Train อืม Your Dragon
How to Train the Dragon เออเออเออ
ใช่ก็จะเป็นมังกรโทนนั้น
แล้วก็มีมังกรดราก้อนบอล
อ่า
อ่า
อันนี้อีกทรงหนึ่ง
ใช่ใช่ทรงจีนอันนั้นผมว่าทรง
อันนี้เป็นทรงยาว
ตะวัน
จีน
อ่าใช่
ออกจีน
ใช่ใช่
จีนคือเป็นแบบเหมือนที่เราเชิดมังกรไง
อ่าใช่ใช่จะ
อ่า
ที่ของจีนอ่ะเออเออ
หางตัวยาวๆตัวสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ย
ของจีนอ่ะใช่เลยอันนั้นคือทรงดราก้อนบอลเชงลองเชงลองเออเออ
ครับผม เอาจริงๆในมู่หลานก็มีมังกรนะไอไอตัวที่คล้ายๆกิ้งกือหน่อย
มี สีแดงๆอ่ะแต่ว่าในหนังอ่ะไม่มี
ครับ
ในหนังก็ตัดออกแต่ในในแอนิเมชันคลาสสิกอะมีเออ
ใช่ใช่หนังนะพ่อ ใช่ใช่แบบคล้ายๆกิ้งกือหน่อย
เออและอันเนี้ยเหมือนมังกรน้ำ
อืม
ใช่
เพราะมันอยู่ในน้ำอ่ะเยอะที่เราเห็นใน
ครับ
เอ็ม วี เนี่ยมันมันว่ายน้ำเลยแหละมันปลาไหลเลย
อืม <laughs> อะไร
มันผมเลยไปมองว่าคล้ายๆพญานาคเว้ย
ครับ
ใช่คือมังกรในโทนที่ผมเท่าที่ผมเข้าใจนะมังกรในโทนเนี้ยของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นมังกรที่อยู่ในน้ำ
เออเออ เออเออเออ
ครับ
จะเป็นมังกรที่ไม่ได้ปีกแบบของฝรั่ง
ใช่ไม่
อืม
เขาไม่ได้บินใช่ใช่
ได้บินเออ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 อันนี้อาจจะเป็นแบบสายแบบใกล้เคียง
ใช่ครับ
พญานาค
ครับผม
อืม
อันนี้คือเราเดาเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูหนังแต่มังกรเนี่ยเราเห็นในแฟนตาซีในอะไรเนี่ยเยอะ
เยอะ
หลายเรื่องอย่าง Game of Thrones นี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ใช่
ไอ้ลาทารอสอะ Monster Hunter อะ
อืม
ครับผม
ที่รีวิวไปแล้วอะนั่นก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่
อันนั้นมันทรงแบบ wyvern wyvern เออมันเป็นแบบ ก็ใหญ่แต่เหมือนใหญ่กว่า wyvern
มันจะมีปีกมีอะไรอย่างเงี้ยแหละ
dragon มันมันจะใหญ่กว่าเออเออ
ขนาดลาทาลอสกับเดียโบลอสยังไม่เหมือนกันเลยมุดดิน <laughs> ก็มังกรมังกรเหมือนกันนะนะ
ใช่ มังกรเหมือนกันคือเออมังกรมันมีมังกรดินอีกมังกรน้ำ
ครับ
คือมันเยอะหลายประเภทแต่ว่าที่ต้องพูดเนี่ยเพราะเขาใช้ชื่อว่า The Last Dragon
อืมอืม
ใช่
คือชื่อเรื่องมันโชว์ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยมังกรนะเว้ยเออแต่พอเรามาดูเนี่ยเอ้ยมันเหมือนพญานาคเว้ยมันเป็นทรงแบบมังกรน้ำว่ะมันไปอีกประเภทหนึ่งเว้ยเออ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 เดี๋ยวรอดูหนังก่อน
ครับ ครับ อืม อืม
เดี๋ยวมาสรุป รีวิวให้
ใช่ครับผม
เพลงนี้แนะนำใครที่ชอบแบบว่าฟังแค่ อาร์ แอนด์ บี
ครับผม
ชิลๆ groove ดีๆ
ครับผมแล้วมีความแบบมีไทยเข้ามาผสมด้วย
ฟังแบบว่า เออมี
อืม
นิดนึงกลิ่นดนตรี
ดนตรีกลิ่นดนตรีมันเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช่ใช่ใช่
มากๆเลย ใครที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเดินออกกำลังกายทำนู่นทำนี่เปิดเพลงนี้ไปด้วยเอ้ยเป็นไอ้
เปิดเพลง
อืม
แล้วโยกไปด้วย
groove เออ groove มันได้เลย
กรุ๊ปได้อยู่
คนก็จะมองหน่อยเป็นอะไรวะคือผมเป็นบ่อย
อาจจะอาจจะแบบเข้ายิมนะ เสียบหูฟังปุ๊บพอเดินปุ๊บตาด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 าตาดาดาตาดาเดี๋ยวฟังทีเดียวเมโลดี้จำละเออ
เออ เออ
เพลงดี
คนคนก็จำคุณด้วยเหมือนกัน
เพลงเพราะ Jhené Aiko
ใช่
เสียงดีมาก
ครับ
ใช่ครับสวยมากด้วยเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
สวยเสียงแบบโอ้โหเลยแบบโหดเลยโชว์เสียงสูงนี่คือแบบว่าเฮ้ยเจ๋งจริง
แต่ที่ผมชอบสุดๆนะคือเรื่องของ เอ็ม วี
เออเออ
ครับ
ภาพสวยมากแล้วภาพมันซิงก์กับหนังอ่ะ
กับ กับแอนิเมชัน
ใช่
ครับ
มัน
ฉากอ่ะ
มันได้เลยใช้คำนี้มันลงตัวเออมันลงตัว
ใช่ใช่ ใช่ มันเหมือนเขาอ่ะไปร้องในสถานที่ในในนั้น
อยู่ในนั้น
ใช่แทบจะเหมือนไปอยู่ในโลก
พอดี ของ
มิตินั้นเลยเออแบบเรื่องนั้นนี้เรื่อง
มิตินั้นเลย ใช่ครับ
เรื่องนี้เลยเออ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 น่าสนใจมากเรื่องนี้บอกเลยว่าช่องเรารีวิวแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ดูดูแน่นอนเพราะว่ามันชุดเชิ้ตก็เหมือนชุดไทยเลย
ครับผม
อืม
ใช่ใช่มันคือ
คือเห็นแล้วมันน่าดูอ่ะ
มันคือวัฒนธรรมโซนเนี้ยเนาะ
ใช่เลยเราเราอ่ะใกล้ตัวมาก
ใช่ใช่
ใกล้ตัวกับกับพวกเรามากเรื่องนี้แบบเฮ้ยดูแน่นอนดูแน่นอนแล้วเดี๋ยวรีวิวแน่นอนและเพลงเนี้ยแนะนำเลยว่าเฮ้ยเพราะ
ใช่ครับ
ใครที่ชอบเนี่ยลองลองกดนี่ก็ดูดู YouTube เหมือนกันอืม
ครับผม
ใน YouTube
อันนี้บอกตรงว่าเพลงเพิ่งฟังเลยนะ
ใช่
ฟังครั้งแรก
เข้าหูเลย
รู้สึกรู้สึกแบบ
ต้องขยับแล้วอ่ะต้องแบบ
เออ
อืม
groove ต้องมาแล้วอ่ะเอออันนี้อยู่ในช่อง Disney Vivo ช่อง Official เขามีอัพให้
เอ อ
อืม
เลยอัพให้เลยของของ Disney เขาเลย Vivo เนี่ยมันคือเพลง
อืมอืมอืม
เออเกี่ยวกับพวกเพลงพวก เอ็ม วี พวกอะไรพวกนี้
Disney นี่คุณต้องเข้านะจริงๆนะ เพราะว่าช่องนี้นี่ Disney เป็นหลักเลยนะ
Disney Plus ถ้าเข้าไทยอ่ะคุยกับช่องเราได้นะ <laughs> อยากให้ทำอะไร อยากให้พูดอะไรก็คุยกันเออ
ครับผม
<laughs> เต็มที่แล้วก็อ่ะก่อนจากไปขอบคุณทุกๆ Subscriber เลยโอ้โหขอบคุณมาก
ครับผม น่ารักมาก
คือเป็นแรงพลังกำลังใจให้เราเนี่ยคิดคอนเทนต์ใหม่ๆเออนี่ก็คอนเท
อืม
ครับผม
นต์ใหม่คือทำด้วยพลังใจ
ครับผม
กำลังใจจากทุกๆคนเลยที่กดติดตามให้ช่องเราอันนี้ไหวสู้สู้อยู่กำลัง
ครับผม
sub ไม่มีช่างมันไม่เป็นไรติดลบช่างมันแต่อย่างน้อยเนี่ยโอ้โหแรงพลังจาก
ครับผม
sub เลขมันเพิ่มอีกแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
มันมาอีกแล้วนะคือแบบว่าขอบคุณจริงๆใครที่ set เป็น Public เราขึ้นชื่อตลอดอยู่แล้ว
ครับผม
ใครที่ set เป็น private ไว้ไม่มีปัญหา ไม่เห็นชื่อกันไม่เป็นไรก็อย่างน้อยพิมพ์มาบอกก็ได้เฮ้ยผมกด sub ให้ช่องพี่แล้วเออคอมเมนต์คุยกันใช่มีหลายคนนะน่ารักมากจำเลขตัวเองได้ด้วย
มีเยอะด้วย ใช่
อืม
ผมเนี่ยรุ่นที่แบบสองร้อย
detail detail
detail ผมเนี่ยทันก่อนหนึ่งร้อยสี่สิบอีก
อ่
อืม
คือแบบให้เห็นว่ากดตั้งนานแล้วนะโอ้โห
า อ่า
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับผม
คอมเมนต์มาคุยกันแบบนี้เฮ้ยน่ารักอ่านแล้วมันก็มีแบบพลัง
ครับผม
อยากคิด create คอนเทนต์แปลกๆใหม่ๆมาให้ลองดูกัน
อืม
ครับผม
เนี่ย guest เกิร์สมาเลย มาเลยคือแบบใช้งานเต็มที่
จากแฟนคลับสู่ทีมงานนะครับผม
สู่ทีมงาน เดี๋ยวอาจจะเห็นอีก <laughs> เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่าตามตัวมาอีกค่าตัวฟรี
ผมผมกลัวอยู่นะเนี่ยเพราะว่าผมผมขิงเขาไปเยอะไงในวันด้าไม่ใช่แบบไม่เอาไอ้นี่แล้วค่ะแม่งขิงจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวอยู่นะผมผมหยอกเล่นนะทุกคนถ้าไปดูในคลิปในวันด้าแล้ว
เออ
ผมหยอกเล่นจริงๆนะ
เราแบบว่าตลกโปกฮาเฮฮาปาร์ตี้เออเดี๋ยวคุณม่อกับคุณเจมเนี่ย
ใช่ใช่เฮฮาปาร์ตี้กันครับผม
ผมได้สองคนละ ที่แบบว่าค่าตัวฟรีเว้ย
ครับผม
ครับ
เออเว้ยเออได้อยู่เว้ยเออขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คุยกัน
ครับผม
คือมันเป็นพลังกำลังใจหลายคอมเมนต์เลยนะชม
อืม
แล้วก็เชียร์ แล้วก็ส่งกำลังใจมาว่าเฮ้ยพี่ทำต่อพี่ทำต่อพี่อย่าเพิ่งหยุดทำช่องโหอ่านแล้วมันก็แบบหยุดได้ไงอ่ะ
ใช่ ครับผม ครับผม เออ
เนอะใช่ไหม
มันมีคนเขาแบบ
มีคนดูแล้วอ่ะมีคนดูแล้วอ่ะใช้คำนี้
รอเราดูอยู่
มีคนตั้งใจดูเราเหมือนที่เราตั้งใจทำคลิปกลับไปให้
ใช่ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่รอนะเอา
อืม
เออเออเออ
จริงๆอ่ะ
แล้วก็คืออ่ะอย่างที่บอกใครที่รอวันด้าวิชั่นตอนนี้มันจบไม่มีปัญหา
ครับผม
เหยี่ยว ทหารฤดูหนาว มาต่ออยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
หรือคอนเทนต์อื่นเนี่ยเราเพียบเลย
อืม
บานเลย <laughs> ต้องใช้ครับต้องใช้คำว่าบานเลย
ใช่ใช่ ครับผม
รีวิวหนังนี่ละระยะมังกือทำทำชัวร์ทำชัวร์มีอีกหลายเรื่อง
ครับผม
เดี๋ยวมีอีก
อ่า
เดี๋ยวเชิญคุณเจมาอีก เออ
อ่านะครับ
เนี่ย รีอง reaction เอ็มวง เอ็ม วี ประกอบหนัง ถ้ามันน่าสนใจแล้วมันเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยเราทำเลย
ครับ
ครับผม
เป็นคอนเทนต์ใหม่ๆเลยเดี๋ยวมีรีวิวของเล่นอีก
ครับผม
อืม
อ่าอันนั้นอันนั้นของชอบผมเลย
อันนี้คุณเจมเนี่ยชอบเลย
ใช่ครับ
ผมเลยบอกว่ามึงคิดอย่างนี้แล้วกันว่ามึงมาเล่นของเล่นฟรี <laughs> มึงมาเล่นของเล่นเป็นเพื่อนกูเออ
แต่ว่า แต่ว่าผมว่ามันต้องมีสักวันอะหายไปชิ้นสองชิ้นเลย
<laughs> เพราะฉะนั้นก่อนปิดกองเนี่ย ผมจะต้องตรวจของ ทุกครั้งก่อนคุณเจมส์กลับ เฮ้ย มึงเปิดกระเป๋าเลย <laughs> มีอะไรของกูติดกลับไปปะวะ
เอ้ยในตู้เอ้ยไอตัวขวามันหายไปไหนวะมึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอ๊ะกูว่าตัวนี้มันมีอะไรวางอยู่วะจำไม่ได้ <laughs> ดีนะงงเดี๋ยวมีอีก
ครับผม
รีวิวของเล่น
ครับผม
ทำแน่นอน
ใช่ครับ
ทำแน่นอน คอนเทนต์เราเยอะ
ครับผม
หลากหลาย ใครที่เป็นแฟน เอ็ม ซี ยู เนี่ยหายห่วง spoil นี่มันเป็น main content อยู่แล้วเออ
ครับผม
หรือใครที่ชอบช่องเรา ส่งต่อไปเพื่อน
อืม
เฮ้ย นายดูช่องนี้ดิ แม่งโฆษณาโคตรเก่งเลย
อืม
<laughs> สปอนเซอร์ก็ไม่มีนะ
โฆษณาตัวเอง
ค่าโฆษณาก็ไม่ได้ แม่งโฆษณาเพื่อนเว้ย แม่งโฆษณารุ่นน้อง โฆษณารุ่นพี่ คือแบบว่าแม่งโฆษณาเก่งจริง
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากให้เราแบบ tie-in สินค้า <laughs> หรือให้พูดถึงอะไรเนี่ยโหติดต่อมา
ได้หมดเลยนะเอาจริงๆอะ
ขายยับ <laughs> อวยแหลก
เครื่องสำองเครื่องสำอางก็ได้
ทำหมดอะ
เดี๋ยวโยงเข้ามาเอง
เออ อวยแหลก ขายเก่ง บอกเลยว่าช่องเรานี่แบบเรื่องอวยเนี่ยหายห่วง
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบช่องเราฝากหน่อย ส่งต่อไปเพื่อน
ครับผม
แชร์ไปปั๊บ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 เนี่ยแหละช่วยเหลือช่อง โอ้โห ช่วยได้เยอะเลยด้วย
ครับผม
จากสองคนดูกลายเป็นสี่คน จากสี่กลายเป็นแปด แปดกลายเป็นสิบหก จนผมคูณไม่เป็นแล้ว เออ มันไปได้อีก เยอะแยะเลยถ้าคุณช่วยช่องเรา
ครับผม
ถ้าชอบช่องเรา วิธีช่วยช่องเราง่ายดายสุดขีด กดติดตาม ฟรี
ครับ
ครับผม
คุยคอมเมนต์กัน
ครับ
ฟรี กดไลค์กดแชร์ส่งให้เพื่อน ฟรี ทางบ้านด่าเลย ฟรีบ้าแหละกูเสียค่าเน็ต <laughs> จ่ายค่าเน็ตดูมึง <laughs> ฟรีตรงไหน เออหมายถึงว่าเราพูดว่ามันเป็นวิธีที่ง่าย
ที่สุดแล้ว
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเอาใช้คำนี้
ใช่ใช่ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย เพิ่มเติม
ครับผม
กด Subscribe ได้ฟรีนะกดได้เลยกึกกดติดตามเนี่ยบอกเลยว่า
ครับผม
ไม่ต้องลังเล กดกลึกเนี่ย แค่นี้เองง่ายสุดขีด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืม
Subscribe
Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ
ไม่บูลลี่
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ระยะรอรีวิวได้เลย